จากลำดับแรกค่ะ
ที่ลานอควาเรียมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า UBON Trade Fair 2022 โครงการส่งเสริมและขยายโอกาสทางการค้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยมีนายทรงพลวิชัยขัดค้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายปัญญาสัมภวงศ์พาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนจากสปป.ลาวและกัมพูชา งาน UBON Trade Fair 2022 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-24 กรกฎาคม 2565 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี เพื่อส่งเสริมและขยายช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการของจังหวัด ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์และเครือข่ายความร่วมมือด้านการค้าการลงทุน ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับประเทศเพื่อนบ้าน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า รวมจำนวน 93 ราย แบ่งเป็นผู้ประกอบการของจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 83 ราย ผู้ประกอบการของประเทศสปป.ลาว 5 ราย และกัมพูชา 4 ราย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี 1 คูหา และการเจรจาธุรกิจการค้า Business Matching ระหว่างผู้ประกอบการของจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ประกอบการนักธุรกิจผู้นำเข้าส่งออกจากแขวงจำปาสัก แขวงสาละวัน สปป.ลาว และกัมพูชา รวมทั้งหมด 22 ราย การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากแผนกอุตสาหกรรมและการค้าสภาอุตสาหกรรมและการค้า แขวงจำปาสัก และแขวงสาละวัน สปป.ลาว และสภาหอการค้าจังหวัดเสียมราฐ อุดรมีชัย กัมพูชา ที่ได้ดำเนินการคัดเลือกผู้ประกอบการเข้าร่วมออกบูธจำหน่ายสินค้าภายในงาน และประสานนักธุรกิจผู้นำเข้าส่งออกที่มีความสนใจในการทำธุรกิจการค้ากับจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมกิจกรรมเจรจาธุรกิจการค้า Business Matching